OPPO Reno สิบเอ็ด ห้า จี เล่นเกนชินได้สบายถ่ายคนได้แบบโปร ถ้าพูดถึง OPPO เนี่ยหลายๆคนน่าจะนึกถึง สอง อย่างเด่นของเขานะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของดีไซน์สวย อย่างที่ สอง ก็คือเรื่องของกล้อง มาดูที่รุ่นนี้กันก่อนค่ะ ดีไซน์สีของเขาเนี่ยโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะ สีที่เก่งถืออยู่ชื่อสีว่า West Green ค่ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีเขียวน้ำทะเลให้ feel แบบ เขียวแต่มีความอมฟ้านิดๆดูแล้วแบบมัน relax มากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือได้แรงบันดาลใจจากไหมที่แบบมีความระยิบระยับนะคะทำให้เนี่ยตัว texture เขาถ้าดูดีๆเวลาเราบิดไปบิดมา เราจะเห็นความแบบ glitter วิบวับอยู่ในนั้นด้วยทำให้เป็นลูกเล่นอีกหนึ่ง step เหมือนกันนะ แล้วเขาก็จะมีลวดลายเนี่ยคล้ายๆแบบเนี่ยลายเส้นไหมอยู่แบบนี้ด้วยนะคะ สวยดีนะ ส่วนเรื่องของสัมผัสรุ่นนี้ค่ะมาเป็นสัมผัสแนวลื่นๆ แต่ข้อดีคือไม่ติดรอยนิ้วมือเลย อาจจะเป็นด้วยแบบ ด้วยฝาหลังด้วย texture ด้วยอะไรต่างๆอ่ะเนี่ยเห็นปะ ไม่ติดรอยนิ้วมือดังนั้นเนี่ยเราสามารถแบบโชว์เครื่องสวยๆได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องใส่เคส แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า ไม่ใส่เคสมันไม่ได้อะค่ะ คือเป็นคนใส่ซุ่มซ่าม เคสในกล่องเขามีมาให้เหมือนกันนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะ สีจะเป็นสีออกโทนเขียวแบบนี้ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูเนาะ ซึ่งนอกจากเคสแล้วเนี่ย เครื่องรุ่นนี้ก็คือติดฟิล์มหน้าจอมาให้เรียบร้อย ในกล่องอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ สายชาร์จหัวชาร์จต่างๆ ยังมีมาให้ในรุ่นนี้ ถือว่าแกะกล่องมาปุ๊บ พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมค่ะ ส่วนเรื่องของการสัมผัสต้องบอกว่าน่าประทับใจมากนะ คือครั้งแรกที่เราจับรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้คือความ OPPO มันเบาแล้วมันบางแล้วแบบ เนี่ยฝาหลังโค้งลง กระจกหน้าจอโค้งลงแบบนี้มันรับกับมือพอดีอะเวลาถือมันแบบ มันได้ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยบางไม่ถึง แปด มิลหนักแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัม กับแบตเตอรี่กับหน้าจอกับความพรีเมียมทั้งหมดที่ให้มารู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ดีเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มดูเรื่องของกล้องกันก่อน เพราะว่าถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ OPPO Reno สิบเอ็ด ห้า จี เนี่ยเด่นที่การถ่าย Portrait เขาบอกว่ารุ่นนี้สามารถถ่าย Portrait ได้เหมือนกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เอาสิ ที่งบ หมื่นห้าพัน สามารถถ่ายได้เท่ากับหลายหมื่นอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ก่อนอื่นดูสเปคกล้องกันก่อนค่ะ กล้องรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลัก สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลมาให้ใช้งาน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง telephoto สอง เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นการถ่าย Portrait ให้เราแบบ สอง เอ็กซ์ ที่ระยะนี้สวยๆ ความละเอียดเต็มๆ อ่ะ ส่วนภาพ Portrait จะเป็นยังไง มาดูตัวอย่างกันค่ะ สิ่งที่เก่งชอบก็คือการปรับ Beauty ค่ะ ในนี้คือปรับ Beauty ได้เยอะได้แน่นมาก สวยถูกใจสาวๆ สุดๆ ปรับระดับการเบลอก็ทำได้ แล้วก็เลือกซูม สอง เอ็กซ์ ได้นะ อันนี้มีทางยาวโฟกัสอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลค่ะ ทำให้การโฟกัสไปที่วัตถุเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแบบที่ช่างภาพเขาใช้ในกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เวลาเขาถ่าย Portrait เลย ที่ระยะเนี้ยมันเป็นระยะถ่ายที่กำลังสวยและในกล้องนี้คือมีเลนส์มาช่วยในการซูมที่ระยะนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นคุณภาพภาพมันก็เลยออกมาโอเคด้วยค่ะ แล้วก็เราสามารถเลือกปรับใช้ฟิลเตอร์ได้หลากหลายแบบนะ แต่ตัวที่เก่งแนะนำเลยก็คือ Bokeh Flare Portrait อันนี้ลองเปิดแล้วรู้สึกว่าละลายหลังมันโปรขึ้นมากจ้า อ่ะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ ระหว่างเปิด Bokeh Flare Portrait กับแบบที่หน้าชัดหลังเบลอธรรมดา เห็นป่ะ บอกเลยเปิดแล้วสวยขึ้นเยอะจบหลังกล้องไม่ต้องเพิ่มอะไร แล้วก็ใน OPPO Reno รุ่นนี้ค่ะ เขายังมี OPPO Expert Portrait Engine ด้วยตัวนี้จะเข้ามาช่วยเลยว่า Detect นี่เจอคนแล้วปุ๊บ ปรับหน้าให้เนียนใสนะคะหน้าตรงไหนที่มีริ้วรอย ลดให้ครีมเคลิมดีๆ คือไม่ต้องใช้ผ่านได้จบในกล้องนะคะ หรือแม้แต่การทำหน้าชัดหลังเบลอเขาก็จะแยกวัตถุกับแยกเอ่อฉากหลังให้ เพราะฉะนั้นการเบลอเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้น เรื่องของการปรับสีต่างๆ เอ ไอ ก็จะมาช่วยรวมถึงในเรื่องของการลด noise ด้วยทำให้เราได้คุณภาพภาพถ่ายที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะส่วนการถ่ายภาพทั่วไปเก่งมีการเก็บตัวอย่างภาพมาให้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพปกติ การถ่ายภาพมุมกว้างแสงน้อย ส่วนจะเป็นยังไง ไปดูภาพกันนะคะ มาต่อที่เรื่องของกล้องหน้ากันบ้างค่ะ เชื่อว่าสาวๆที่ใช้ OPPO เนี่ยจะถามถึงกล้องหน้ากันเยอะนะ เป็นถือว่าเป็นจุดขายของค่ายนี้เลยก็ว่าได้ กล้องหน้ารุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มาที่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วข้อดีคือ Beauty ฉ่ำมาก เลือกปรับ Beauty ได้ในทุกโหมด จะถ่ายโหมดปกติ จะถ่ายโหมด Portrait Beauty เนี่ยปรับได้ละเอียดยันแบบโครงสร้างหน้า บอกเลยจบหลังกล้องอีกเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปจิ้มกับหมอใด ไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนให้วุ่นวายใช้กล้องสิคะ เรามีเทคโนโลยี เราใช้เทคโนโลยีให้เต็มที่ ไปดูภาพกัน ส่วนการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เนี่ยรองรับสูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec นะคะ ซึ่งที่ความละเอียดนี้รองรับทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้า ใครที่แบบเป็นสายถ่ายคอนเทนต์กล้องหน้าถามว่ารุ่นนี้ได้ไหม สี่ เค อย่างที่บอกไป แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากได้ภาพที่นิ่งขึ้นอยากเปิดกันสั่นเพิ่มเติม รุ่นนี้มีค่ะ แต่ว่าให้มาที่ความละเอียด Full เอช ดี นะ ส่วนระหว่างเปิดกับปิดจะต่างกันขนาดไหน เก่งมีคลิปวิดีโอมาเทียบให้ดูค่ะ มาดูที่เรื่องของการใช้งานกันบ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นจอโค้ง ทรี ดี AMOLED ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยนะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นจอ Full เอช ดี Plus รองรับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถือว่าจัดมาให้เต็มที่ พร้อมกันนี้ยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะคะ เรื่องของการใช้งานหน้าจอทั่วไปเก่งรู้สึกว่าทำได้ดี สีสันสดใสนะคะ แล้วก็เรื่องของภาพต่างๆ โอเคเลย แล้วก็หน้าจอรุ่นนี้เนี่ยสว่างสูงสุด แปดร้อย นิตค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดใครแบบพักเที่ยงจะเอาแบบมือถือออกไปเดินเล่นยังสามารถใช้งานได้โอเคอยู่ท่ามกลางแสงแดดบ้านเรานะคะ ส่วนเรื่องของเสียงรุ่นนี้ต้องบอกว่าทำได้โอเคเลยค่ะ มีลำโพงคู่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ มาช่วยทำให้เสียงนี้มันกระหึ่มมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้เขายังมี O Reality Audio นะคะ มาช่วยให้เราสามารถเลือกปรับแต่งโปรไฟล์เสียงได้ตามที่เราชอบด้วย แล้วอีกข้อดีหนึ่งคือเสียงรุ่นนี้มันดังมาก ปกติเนี่ยเราจะคุ้นกับเสียงที่ดัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเสียงรุ่นนี้ดังได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เราสามารถไปปรับเพิ่มได้มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย ไปนอกบ้านอ่ะ แล้วแบบจะไปแคมปิ้งกรุบกรุบต้องพกแบบลำโพงบลูทูธไป ไม่ต้อง จบ เปิดเลย จบเลย ไม่ต้องใช้ลำโพงบลูทูธจ้ะ รุ่นนี้เอาอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องของชิปเองรุ่นนี้ค่ะ เป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ แรม สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมถาดซิมที่สามารถเลือกใส่ สอง ซิมก็ได้ หรือว่าจะใส่ หนึ่ง ซิมกับเติมหน่วยความจำภายในเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แน่นอนค่ะว่ารุ่นนี้รองรับ ห้าจี ให้ตามชื่อมาด้วยเนาะ ส่วนใครที่อยากเอาไปเล่นเกมถามว่ารุ่นนี้ไหวไหม ไหว รุ่นนี้ พับ จี เปิดได้ที่ Graphic เอช ดี อาร์ Frame Rate Ultra เฮ้ย เอาจริง เปิดได้เยอะอยู่นะ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นแบบสายเกนชินหรือว่าเล่นเกมที่กินทรัพยากรเยอะๆ รุ่นนี้ก็ยังได้นะคะ เก่งลองเอาไปใช้เนี่ยปรับกราฟิกสูงสุดเลยนะ frame rate สามสิบ เล่นได้ อาจจะมีแบบกระตุกบางช่วงเล็กๆ น้อยๆ แต่ถือว่าโดยรวมยังทำได้ดี ถ้าเกิดอยากเล่นที่ frame rate สูงกว่านั้นก็ปรับลดกราฟิกลงมาหน่อยก็ได้ค่ะ อันนี้อาจจะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วย แต่โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าที่ราคา หมื่นห้าพัน ปรับตั้งค่าได้ขนาดนี้แล้วยังเล่นได้ขนาดนี้เฮ้ย โอเคนะ ทำได้ดีกว่าที่คิดอีก คือเรารู้สึกว่ารุ่นนี้มันเน้น Portrait เลยคิดว่า เอ๊ะ เรื่อง performance เรื่องการเล่นเกมอาจจะไม่ได้จัดเต็มขนาดนี้หรือเปล่า สรุปพอมาใช้ดู เอ้า ก็โอเคเฉย ปิดท้ายด้วยเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ อย่างที่ลองเอาไปใช้งานใส่ซิมใช้งานโทร แชทโซเชียล ดูหนัง Google Map เล่นเกม จบ หนึ่ง วันเนี่ยแบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ Screen on Time รุ่นนี้ได้อยู่ที่เกือบ เจ็ด ชั่วโมง ก็ถือว่าทำได้โอเคกับแบตปริมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ให้มานะคะ กับอีกหนึ่งข้อดีของรุ่นนี้ก็คือการชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ค่ะทำให้เราสามารถชาร์จแบตจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ได้ในเวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และนี่คือ OPPO Reno สิบเอ็ด ห้า จี ค่ะ มือถือรุ่นนี้ถือว่าทำได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยบางเบาการใช้งานที่ครอบคลุม ถ่าย portrait ก็สวยเลิศหรือจะใช้งานหนักอย่างการเล่นเกมรุ่นนี้ก็ยังเอาไหวรองรับ ห้าจี มาให้ด้วย ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดใครสนใจ OPPO Reno สิบเอ็ด ห้า จี วางขายแล้ว จัดไป นอกจากคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ติดตามเราได้ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ วันนี้เก่งลาไปก่อน เอาไว้ไปคุยกันต่อในคอมเมนต์นะ บ๊ายบาย